DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า พอดแคสต์ที่จะช่วยเพิ่มมูลค่าสินค้าของคุณในตลาดโลก จัดโดยสำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์
สวัสดีค่ะ พอดแคสต์ DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า มาอัปเดตกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เช่นเคยนะคะ วันนี้อยู่กับดิฉันเพลินพิศนิตรมรนักวิชาการออกแบบผลิตภัณฑ์ชำนาญการ จากกลุ่มงานแผนและส่งเสริมภาพลักษณ์สำนักส่งเสริมนวัตกรรมและสร้างมูลค่าเพิ่มเพื่อการค้า วันนี้จะพาคุณผู้ฟังไปคุยกันเรื่องนวัตกรรมใกล้ๆตัวค่ะ หลายคนนะคะอาจจะไม่คิดว่าเนี่ยเรียกว่านวัตกรรมด้วยซ้ำนะคะ จริงๆแล้วค่ะ นวัตกรรมเนี่ยอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีอะไรที่ซับซ้อนนะคะ บางทีแค่เป็นสิ่งใหม่ แล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริง เรียกว่าเป็นนวัตกรรมแล้วค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นนวัตกรรมที่มีประโยชน์นะคะ กับมนุษยชาติของเราอีกด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะต้องคุยกับตัวจริงเสียงจริงค่ะ วันนี้นะคะเรามีตัวแทนนะคะจากบริษัท Novatech Healthcare จำกัดนะคะ เป็นผู้ประกอบการค่ะที่ได้รับรางวัล PM Award ในปีล่าสุด ในประเภทสินค้านวัตกรรมยอดเยี่ยมนะคะ หรือว่า Best Innovation ค่ะ ในสาขาสินค้านวัตกรรมทั่วไปค่ะ ผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะน่าสนใจมากค่ะ เป็นวัสดุปิดแผลแบบ Advanced Wound Dressing ค่ะ บอกแค่นี้นะคะ หลายคนอาจจะคิดว่า เอ๊ะเป็นพลาสเตอร์ยาเวลาเรามีแผลอะไรอย่างนี้หรือเปล่า จริงๆมันมีอะไรที่มากกว่านั้นค่ะ แล้วก็สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าเข้าข่ายเป็นนวัตกรรมนะคะ การันตีด้วยรางวัล PM Award ค่ะ รายละเอียดเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ขอต้อนรับเภสัชกรอดิศรอาภาสุทธิรัตน์ค่ะ กรรมการผู้จัดการบริษัท Novatech Healthcare จำกัด สวัสดีค่ะคุณอดิศร
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ อยากให้คุณอดิศรลองเล่าให้เราฟังหน่อยนะคะ ว่าตัวสินค้าเนี่ย มีนวัตกรรมที่สามารถช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าของเรายังไงอะค่ะ
กับตัวสินค้าตัวนี้เนี่ยเป็นนวัตกรรมที่เราสร้างจากนวัตกรรม2ชนิดนะครับ
ค่ะ
ชนิดแรกก็คือเป็นนวัตกรรมที่จากข้าวเป็นเราข้าวมาเลี้ยงแบคทีเรียเลี้ยงข้าวเอาข้าวมาเลี้ยงแบคทีเรียนะฮะ
อืม
แล้วก็ให้แบคทีเรียสร้างเป็นเส้นใย
อืม
เส้นใยเซลลูโลสนะ
ค่ะ
ซึ่งสังเกตว่ามันก็เหมือนเส้นใยผ้าฝ้ายเนี่ยฝ้ายก็เป็นเซลลูโลสแต่เพียงว่าถ้าเป็นในลักษณะฝ้ายเนี่ยเส้นใยจะเห็นเส้นใหญ่ๆแต่สังเกตว่าถ้าแบคทีเรีย1ตัวเนี่ยเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็น
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ถ้าแบคทีเรียสร้างเส้นใย1เส้นออกมาเนี่ย
อืม
ยิ่งเล็กเข้าไปใหญ่
อืม
มองไม่เห็นนะเมื่อเส้นใยเหล่านี้สร้างมาเนี่ยแบคทีเรียขนาดไมโคร
ค่ะ
นะ ก็จะสร้างเส้นใยระดับนาโน แล้วเส้นใยนี่ก็ทับเป็นแผ่นเหมือนกับเราเลี้ยงไหมนะฮะเลี้ยงไหมแล้วก็ไหมก็จะสร้างใยไหมออกมาแล้วก็ทำเป็นแผ่นออกมาแล้วสั่งนั้นก็ทำเป็นเส้นใยแล้วก็เส้นใยนาโนไบโอเซลลูโลสนะครับ
อืม อ่า อืม ค่ะ อืม
แล้วก็มาผสมผสานกับนาโนอีกตัวหนึ่งคือ nano silver
ค่ะ
ซึ่งเป็น nano silver ที่มีสีนะ
อืม
เรา silver ปกติเนี่ย nano silver จะมี หลายขนาดนะเราทำ nano silver ที่มีสีโดยเราได้รับ การถ่ายทอดเทคโนโลยีตัวนี้จากที่คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาลัยนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ทำ silver ตัวนี้เนี่ยออกมาเนี่ย หลักการคือว่าถ้า ตัวนี้เราเลือกมาเราทำสีฟ้านะครับ
ค่ะ
สีฟ้าคือขนาด silver ที่มีขนาดเล็ก
อืม
เรียกว่าประมาณสัก100 นาโนเมตร
ค่ะ
แล้วก็เราทำให้เป็นแผ่นแบนแล้วตัดเป็นสามเหลี่ยมเมื่อเราได้
อืม อืม
อนุภาคขนาดนี้เนี่ยเรามาใส่เนี่ยในน้ำเนี่ยจะเห็นเป็นสีฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นเราก็สองเทคโนโลยีนี้มาใส่
ค่ะ
มารวมกันผสมกันแล้วบังเอิญว่าตัวสีฟ้า
อืม อืม
nano silver สีฟ้าตัวนี้จะออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ดีกว่า
ค่ะ
silver ทั่วๆไป
อ๋อ
นะครับ
โอ้สุดยอดเลยนะคะจุดเริ่มต้นจากข้าว
ครับ
ข้าวของไทยนี่แหละใช่ไหมคะ
เข้าไทยนะครับ
โอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะคะเรียกว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์เนาะ
ครับผม คือขออนุญาตขยายหน่อยหนึ่งเพราะว่าบางท่านก็จะผิดว่าเอาข้าวมาทำแต่จริงๆเนี่ยข้าวเนี่ยเป็นอาหารเลี้ยงแบคทีเรียแล้วให้แบคทีเรียสร้างเส้นใยออกมานะ
ค่ะ อืม อ๋อ อ๋อค่ะ
จะไม่ใช่เส้นใยจากข้าวนะครับ
อืมโอเคโอ้โหเข้าใจชัดเจนเลยค่ะเป็นเรียกว่าอาหาร
ใช่
ของแบคทีเรียนั่นเองนะคะโอ้แต่ว่าทำให้เกิดเป็นประโยชน์
ครับ ใช่
นะคะตัวนี้สามารถจะมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะวัสดุปิดแผลเนี่ยค่ะ
คือถ้าเรามองถึงสำลีที่เราใช้อยู่เนี่ยมันก็คล้ายกันนะถ้าสำลีเนี่ยเราไปจุ่มน้ำเนี่ย
ค่ะ อืม อืม
เราแบบ จะชุ่มน้ำเลยจะเกิดการแฉะ
ค่ะ อา
แล้วก็แห้งเร็ว นะแต่ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันคล้ายๆสำลีแต่ว่ามันแน่นกว่าสำลี
อืม เหมือนมันทอละเอียดเลย
เพราะฉะนั้นมัน ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อไปจุ่มน้ำเนี่ยก็มีความชุ่มชื้น
อืม
ไม่ได้ชุ่มแต่ว่าก็มีความชื้นที่พอเหมาะแล้วเก็บความชื้นได้นาน
อืมอืม ค่ะ
แล้วจริงๆแล้วแผลเนี่ยแผลของเราเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อืม
ร่างกายก็มีความชื้นอยู่เนี่ยแผลจะหายดีเนี่ยในระดับที่มีความชื้นที่พอเหมาะ
ค่ะ อืม อืม
นะถ้าเราทำให้แผลแห้งเนี่ยจะหาย
อืม
ช้ากว่าแผลที่ชุ่มชื้นที่พอเหมาะแต่ถ้าต้องไม่ชุ่มฉ่ำเกินไปเพราะฉ่ำเกินไปเนี่ยแผลจะเกิดการแฉะและเกิดการเน่านะครับ
อืม อืม
พอนี้ก็จะเป็นตัวที่ว่า ในเมืองนอกเนี่ยเขายอมรับในทางการแพทย์ยอมรับว่าการให้แผลความชุ่มชื้นแผลที่พอเหมาะเนี่ยจะสามารถที่จะให้แผลหายกว่าปกติเนี่ยเร็วขึ้น 5 เท่านะได้จากลักษณะนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำมาก็คือทำแผ่นปิดแผลให้มีความชื้นที่พอเหมาะที่ออกเก็บได้นานอันที่สองคือว่าบางครั้งเนี่ยแผลเราเนี่ยจะ
หายเร็ว อ๋อ โอเค อืม อือฮึ ค่ะ
ไม่สะอาด
ค่ะ
ก็มีตัว silver nano เพราะว่า บางทีเนี่ยเราใส่ไปเนี่ยแผลจะมีเชื้อมีต่างมานะ
อืม
ทำให้แผ่นปิดแผลติดเชื้อได้ลักษณะนี้นะแล้วก็ทำให้ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยให้การสมานแผลดีขึ้นแล้วก็ช่วยให้แผลสะอาดด้วย
ไปอีกอาค่ะ อืม โอ้สุดยอดเลยนะคะเรียกว่ามีหลายคุณสมบัตินะคะอยู่ในตัวนี้อย่างวัสดุปิดแผลอันนี้มันเหมาะกับแผลในลักษณะไหนอะคะแบบว่า
ครับ คือแผลเนี่ย
อืม
ต้องคงจะต้องไม่เป็นแผล คงไม่ได้แผลแฉะนะเพราะความชุ่มชื้นอยู่
อืม ค่ะ
แผลที่เป็นแผลเรื้อรัง
อืม
ก็จะเป็นค่อนข้างจะดีนะพอที่
จะดีเหมือนต้องอยู่ตรงนี้แหละตลอดเวลาแต่ว่า
ใช่จะไปเพิ่มได้รักษาไม่หายบางทีแผลที่อย่างแผ ไฟไหม้น้ำลวกแผลที่เป็นแผลลึกๆแผลที่รักษานานๆแล้วไม่หายเนี่ย
อืม ค่ะ อือฮึ
หรือแม้แต่แผลที่ เราเคยมีการทดสอบนะช่วงที่เราทดสอบตรงนั้นนะครับ ก็มีแผลทางด้านช่วง แผลเบาหวานมาเยอะก็ทำให้ก็สามารถรักษาได้หายเร็วขึ้นกว่าที่เขาเคยใช้อยู่ลักษณะนี้ครับ
ค่ะ อืมค่ะ น่าสนใจมากนะคะเรียกว่าคุณสมบัติยอดเยี่ยมขนาดนี้นะคะจึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมถึงได้คว้ารางวัล PM Award ประเภท Best Innovation มาได้นะคะในสาขาสินค้านวัตกรรมทั่วไปนะคะขอถามคุณอดิศรเพิ่มเติมค่ะว่า รู้จักรางวัล PM Award เนี่ยได้ยังไงคะทำไมถึงสนใจที่อยากจะนำเอาตัวผลิตภัณฑ์ของบริษัทเนี่ยมาส่งประกวดอะค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมก็เห็นข่าว
ค่ะ
รางวัล PM Award มาทุกปีนะที่ผ่านมานะก็แต่ว่าก็ไม่ทราบรายละเอียด
ค่ะอืม อ่า
ถึงเรื่องกติกาเงื่อนไขหรือคุณสมบัติที่สามารถที่มาสมัครได้
ค่ะ
ก็เข้าใจว่าคือเป็นลักษณะของการให้รางวัลกับบริษัทที่มีทำเรื่องของการส่งออกอย่าง
อย่างเดียว
ดีอย่างเดียวนะ
ดีเด่นค่ะ
แล้วก็พอดีเราก็มีการทำเรื่อง innovation อยู่แล้วก็มีการเราก็ทราบข่าวจากทาง NA ที่เรามีการทำงานร่วมกันอยู่เนี่ยก็บอก
อ่า ค่ะ
มีรางวัลนี้อยู่ด้วยแล้วก็เกิดความสนใจว่าถ้าทางเรื่อง
อืม
innovation เนี่ย
ค่ะ
เราจะมีโอกาสที่จะ มาร่วมแข่งขันด้วยแต่ถ้า export เพราะเราเพิ่งจะทำเรื่อง export เราจะยังไม่ได้มีความ
อืม
โดดเด่นมากนักแต่เรื่อง innovation เนี่ยเราเชื่อว่าเราทำมานานพอสมควรนะ
โอ้ค่ะ
ก็เลยสนใจที่จะมาเข้าประกวดในกลุ่มของในรางวัลประเภทนวัตกรรมตรงจุดนี้ครับ
ค่ะ อืมสุดยอดเลยค่ะก็อย่างที่หลายคนอาจจะกลัวเนอะว่าเอ๊ะต้องส่งออกอย่างเดียวหรือเปล่าไม่นะคะจริงๆเราเปิดหมดก็คือขอให้คุณเป็นสินค้าที่มีนวัตกรรมแล้วก็มีลูกค้าอย่างของทางแบรนด์เนี่ยค่ะมีตลาดไหนบ้างคะที่เริ่มมีการขยายออกไปแล้วค่ะ
ครับจริงๆเราเริ่มทำการส่งออกมาประมาณ2 ปีที่แล้วนะโดยที่ได้รับความสนับสนุนจากทาง
ค่ะ
DITP คือ
ค่ะ
กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะ
ค่ะ
เพราะว่าผมเองก็เป็นตอนนี้ขณะนี้ผมเป็นประธานกลุ่ม
อืม
ผู้ผลิตเครื่องแพทย์และสุขภาพ
อืม
สภาอุตสาหกรรมประเทศไทยนะครับ
ค่ะ
เราตั้งกลุ่มนี้เนี่ยมาเมื่อ4ปีแล้วซึ่งมีท่านประธานท่านเดิมเนี่ย
ค่ะ
มาตั้งแล้วก็เราก็ช่วยกันทำงานนะแล้วตอนนี้เป็นวาระที่ผมมารับผิดชอบในปีนี้แต่ว่าในช่วงนั้นเนี่ยที่เราตั้งในช่วงนั้นเนี่ยเราก็มีพยายามที่จะรวมกลุ่มผู้ผลิตเครื่องแพทย์ในอุตสาหกรรมเนี่ยแล้วก็มีติดต่อขอความช่วยเหลือจากทาง
อืม อืม ค่ะ
DITP ในทางกระทรวงพาณิชย์ว่าเรื่องของการจัด
ค่ะ อืม
business matching กับทาง
คู่ค้าต่างๆนะคะอืม
ประเทศคู่ค้าหรือว่าไปออกไปรถโชว์หรือว่าจัดประชุมกับทั้งลูกค้าซึ่งส่วนใหญ่ใน2ปีแรกที่เราตั้งเนี่ยเราเน้นในตลาด
ค่ะ อืม
CLMV
อืมค่ะ
นะแล้วก็ค่อยขยายออกมาทางด้านอาเซียนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเพราะฉะนั้นในเบื้องต้นเนี่ยเราก็จะออกไปตลาดอาเซียน
อืม
ต้นใน2ปีนี้ครับ
ซึ่ง feedback เป็นไงคะเขาชื่นชมยอมรับ
ครับ feedback ค่อนข้างดีครับนะเพราะจริงๆเนี่ยในตลาด
ค่ะ
CLMV เนี่ยอะไรก็ตลาด CLMV เนี่ยเขาจะชอบสินค้าไทยมากนะฮะเขาชื่นชมสินค้าไทยก็ถ้าเราเขาจะชอบมากกว่าสินค้าทางด้านทางประเทศจีนทางแถบนั้นนะครับ
อืม น่า
เราไปก็ได้รับการตอบรับที่ดีก็ต้องขอบคุณทาง DITP ที่ได้นำเราได้ลูกค้าใหม่ๆมานะครับตรงจุดนี้ครับ
อืม ค่ะเรียกว่าอุตสาหกรรมของธุรกิจการแพทย์ของเราเนี่ยยังมีอนาคตนะคะใช่ไหมคะแล้วก็ยิ่งมีโอกาสไปหาตลาดใหม่ๆแล้วเขาเชื่อมั่นในสินค้าเรายิ่งได้รางวัลการันตียิ่ง
แต่ขอเสริมหน่อยนะครับเพราะเอิญตลาดเรื่องของเครื่องแพทย์เนี่ยอาจจะแตกต่างจากสินค้ากลุ่มอื่นเพราะสินค้ากลุ่มเครื่องแพทย์เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีกฎหมายบังคับมา
ค่ะ อืมมาตรวจสอบค่อนข้างเยอะค่ะค่ะ
ตรวจสอบตั้งเยอะต้องมีมาตรฐานต้องมีการขึ้นทะเบียนกับทางอย.ของแต่ละประเทศนะต้องมี
อืม
หลายอย่างเพราะฉะนั้นการเข้าในแต่ละประเทศเนี่ยคงจะต้องค่อยๆเข้าไม่สามารถที่จะมี
ค่อยๆมีรายละเอียดเนาะอาค่ะ
ละเอียดครับแต่ที่ผ่านมาเราก็พยายามที่จะไป ทีละประเทศทีละประเทศลักษณะนี้นะครับ
สุดยอดเลยค่ะทราบมาว่าพอก่อนที่จะ สมัครประกวดเนี่ยค่ะมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะในการขอรับรางวัล PM Award ในครั้งนี้อะค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยจริงๆในช่วงตลอด10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราลงทุนทำเรื่อง R&D นะ
ค่ะอืม
ในการพัฒนาคิดค้นผลิตภัณฑ์ใหม่ๆมาตลอดเวลา
ค่ะ
โดยเริ่มจากเรื่องของการผลิตไหมแผล
อืม
นะเราก็เป็นไหมแผลทำไหมแผลแบรนด์ไทยรายแรกแล้วตอนนี้เป็นรายเดียวอยู่เป็นของสินค้าไทยนะ
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็มาสู่เรื่องนวัตกรรมตัวนี้คือ นาโนนะเรื่องของกลุ่ม
ค่ะ
Blue Ribbon ที่ได้รับรางวัลชนะเลิศรางวัลนวัตกรรมแห่งชาตินะได้มีการชนะ
อืม อืม
ได้รางวัลเหรียญทองเศรษฐกิจนานาชาติที่เจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็ได้รับการบรรจุเข้าในบัญชีนวัตกรรมไทย3ผลิตภัณฑ์นะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆที่เราทำมาเนี่ยเรามีการทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็สิ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่เราเตรียมเนี่ยก็คือเตรียมเอาเหมือนกับตำนานนะฮะเอาของเก่าที่เราเคยทำมาทั้งหมดเนี่ย
อืม อา คุณงามความดีต่างๆอา
ที่เราได้ทำมาทั้งหมดเนี่ยค่อยมาร้อยเรียงมาเอาเรื่องของมาร้อยเรียงเพราะทุกอย่างเราทำมาเรามีระบบที่เรามีการเก็บ record
จัดเก็บอย่างเป็นอย่างดีค่ะอืม
เก็บข้อมูลเก็บต่างๆเพราะฉะนั้นการเอาข้อมูลเนี่ยมาต่อ
อืม
มาเรียงเป็นเรื่องแล้วก็มีหลักฐาน
ค่ะ อืม
ที่มานำเสนอนะทำให้เราเข้าสู่ตรงจุดนี้ต้องได้ครับ
อืม อืม สุดยอดเลยค่ะก็เรียกว่าไปคว้ารางวัลมาจากต่างประเทศก็มากนะคะพอมาวันนี้มาสมัครในประเทศเนี่ยกรรมการไม่ต้องห่วงเลยเพราะว่าสินค้าเนี่ยเรียกว่าได้รับการการันตีจากหลายสถาบันนะคะแล้วก็มาหยุดอยู่ตรงนี้นะคะที่รางวัล PM Award ของเราค่ะ งั้นถามต่อนะคะว่าคิดว่าประโยชน์ของรางวัล PM Award อะค่ะที่มีต่อธุรกิจเนี่ยมีคุณค่าหรือมีประโยชน์มากน้อยยังไงคะ
ครับคงมีแค่เป็นประโยชน์มากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้านะทั้งลูกค้าในประเทศ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
ซึ่งลูกค้าในประเทศของเราส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นลูกค้าโรงพยาบาลเป็นคุณหมอ
อา ค่ะ
นะก็
B2B อา
ได้ B2B แล้วก็เป็นคุณหมอเป็นโรงพยาบาลก็ต้องมีความเชื่อมั่นของสินค้าที่จะใช้ก็คงจะสร้างความเชื่อมั่นลูกค้าได้
ค่ะ ค่ะ
และอย่างหนึ่งคือเรื่องในแง่ลูกค้าต่างประเทศเนี่ย
อืม
รัฐบาลก็เหมือนรัฐบาลออก certificate ให้ว่าบริษัทนี้เป็นบริษัทที่มีคุณภาพนะสร้างสินค้าที่มีนวัตกรรมนะเป็นการันตีให้เราไม่ต้องเป็นเรื่องของการ
อืม อืม
สร้างความเชื่อมั่น
ค่ะ
ให้กับลูกค้า
อืม
ทีนี้ในแง่บริษัทเองเนี่ยอันหนึ่ง ที่ได้เนี่ยคือเรามองว่านี่เป็นรางวัลเกียรติยศสำหรับบริษัท
ค่ะ ค่ะ
เป็นการเพิ่มภาพลักษณ์แล้วก็เพิ่ม value ของบริษัทขึ้นมานะ
อืม
อันหนึ่งคือก็เป็นกำลังใจ
ค่ะ
ให้กับคณะทำงานที่ได้ทำมาเนี่ยก็ได้รางวัลเหนื่อยกันมาก็ได้รางวัลนี้
ทำงานเหนื่อยกันมาเนาะค่ะใช่ค่ะ
พนักงานเองเนี่ย
ค่ะ
ก็มีความภูมิใจ
อืม
เพราะว่า บริษัทได้มีการสร้าง อะไรต่างใหม่ๆซึ่งเป็นนวัตกรรมแล้วก็ได้รางวัลจากหลายรางวัลจาก
ทั้งในประเทศและต่างประเทศอา
สถานที่ต่างๆนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่เขาก็อยากมีส่วนร่วมในการร่วมพัฒนาสร้างอะไรต่างใหม่ๆที่ออกมาให้กับบริษัทนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ส่วนทางด้านของซัพพลายเออร์เองนะหรือคู่ค้า
อืม อืม
ก็มีความเชื่อมั่นก็อยากจะเสนอสินค้าอยากจะหาวัตถุดิบดีๆมาให้เราอยากจะมีส่วนร่วมในการทำงานกับเราลักษณะนี้นะก็เป็นสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราค่อนข้างมาก
ค่ะ โอ้โฮ
และอย่างหนึ่งผมคิดว่าภาครัฐเองเนี่ยก็คงอยากสนับสนุนเรา
ค่ะ
นะในงานต่างๆภาครัฐทั้งกระทรวงต่างๆที่ ช่วยกันเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้วันนี้นี่เรามีวันนี้ได้ก็มีเรื่องของทางภาครัฐช่วยสนับสนุน
อื้อฮือสุดยอดเลยค่ะเรียกว่าเป็นรางวัลนะคะที่รวบรวมเอาหลายๆทุกความร่วมมือนะคะแล้วพอจนวันนี้ที่แบบสูงสุดได้รับรางวัลเนี่ยมองย้อนกลับไปทุกคนที่มีส่วนร่วมในการที่สร้างทั้งธุรกิจเองทั้งทำให้ธุรกิจยังยืนต่อไปได้อีกยิ่งๆขึ้นไปนะคะก็เรียกว่าก็มีคุณค่ามากๆเลยจริงๆนะคะสำหรับรางวัล
ครับ
PM Award ค่ะน่าจะมาช่วงท้ายแล้วนะคะอยากให้คุณอดิศรนะคะฝากคำแนะนำค่ะให้กับผู้ประกอบการนะคะที่ปีนี้เขาอาจจะสมัครแต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้รับรางวัลนะคะหรือว่าคนที่ไม่เคยรู้จักรางวัลนี้เลยแล้วก็สนใจอยากที่จะเข้าร่วมในปีหน้าค่ะ
ครับผมก็อยากฝากว่าจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจไทยเนี่ยจะแข็งแรงมั่นคงเนี่ยคนไทยต้องช่วยกันครับ
ค่ะ อืม
ยิ่งวิกฤตโควิด -19 ในช่วงนี้เนี่ยเราไม่รู้อยู่นานแค่ไหนแล้วอยู่กับเรานานแค่ไหนแล้วก็เราจะฝ่าฟันมันแค่ไหน
ค่ะ อืม
ปัญหาทางด้านความสามารถในการแข่งขันของประเทศนะ
ค่ะ
แล้วก็หลายๆอย่างเนี่ยเราคงต้องมาช่วยกันมากขึ้นคนไทยคงต้องยิ่งต้องมาช่วยกันใช้สินค้าไทย
อืม นะ ค่ะ
นะครับ และผู้ผลิตไทยเองเนี่ยก็ต้องช่วยกันร่วมกันพัฒนาคุณภาพสินค้าไทยให้มีคุณภาพ
อืม
มีมาตรฐานสูงขึ้น
ค่ะ
นะแล้วก็เพิ่มลงทุนทางด้าน R&D เพราะว่าเราจะต้องสร้างสินค้าใหม่ๆมากกว่าจะเป็นอยู่กับ
อืมค่ะ
รายได้เดิมๆในจุดนั้นฉะนั้นลองสร้างจุดขายที่แตกต่าง
ค่ะ
แล้วก็พยายามที่จะทำการส่งออกนะครับฉะนั้นถ้าเราทำได้เนี่ยเราก็เข้มแข็ง
อืม
ประเทศไทยก็มีความมั่นคงและยั่งยืนได้ครับ
อือฮึ
เราก็อย่าลืมนะฮะว่าเราพยายามทำเรื่องมาตรฐานแล้วเนี่ยเราควรจะสร้างมูลค่าเพิ่มแล้วก็ทำมาตรฐานศึกษาเรื่องการจดสิทธิบัตร
ค่ะ
แล้วก็พยายามเรื่องของปกป้องตัวเราเองเรื่องของเครื่องหมายการค้านะตรงจุดนี้สิ่งที่เราช่วยเราได้นะครับครับจริงๆนะในการทำนวัตกรรมของเราเนี่ยการสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆขึ้นมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราเริ่มจากตลาด
อืม
เราเริ่มจากการมองว่าลูกค้าต้องการอะไรคนใช้ปัญหาอยู่ตรงไหนเราเริ่มจากปัญหาแล้วก็อยาก
อืม
ของตลาดว่าถ้าตลาดตรงนี้จะทำมาแล้วเนี่ยจะมีคนซื้อไหม
อืม
คือผมมองว่าคือผมเคยได้มี เคยไปงานวิจัยการต่างๆอันนึงมาแล้วมีคำคำหนึ่งที่ผมชอบนะฮะว่าการเลือกงานวิจัยออกมาเนี่ย
ค่ะ อืม
เราจะต้องทำโดยใช้คำสามคำคือทำได้จริง
อืม อืม
นะครับ ทำไอเดียเนี่ยทำแล้วเกิดได้จริงสอง ทำแล้วสามารถชนะต้องชนะได้ ชนะ
อืม
หรือว่าสามารถให้คนชนะตัวอื่นได้นะครับ
อืม
แล้วก็สามคือขนาดตลาดที่ใหญ่พอ นะเพราะฉะนั้นไม่งั้นเราจะทำตัวเราเล็กๆตัวเล็กแล้วสามีก็ไปเรื่อยๆนะในสามคำที่ใช้อยู่ตรงนี้
อืม
นั้นก็จะพยายามที่จะทำสินค้าจากความต้องการของตลาดเพราะเรามีทีมงานที่อยู่กับตลาด
อืม
เรามีทีมขายที่อยู่กับตลาดอยู่กับหมออยู่โรงพยาบาลรู้ว่าปัญหาโรงพยาบาลคืออะไรปัญหาคืออะไรตรงไหนใช้มากแล้วเลยที่เราพยายามจะบอกว่าจริงๆเนี่ยเราจะคิดของใหม่ขึ้นมาได้อาจจะไม่ได้ทุกวันแต่จริงๆของที่เราใช้อยู่เนี่ย
อืม อืม อืม
ในประเทศเราเนี่ยเราก็นำเข้ามาเยอะ
ค่ะ
สิ่งที่เราทำสังเกตว่า ผลิตภัณฑ์ที่เราทำมาส่วนใหญ่เนี่ยเราทำสินค้าที่คนไทยทำไม่ได้
อืม
เพื่อไปให้ทดแทนการนำเข้าสินค้าที่เรานำเข้าตลอดเวลานะถ้าตัวไหนเราทำสามารถทำนวัตกรรมได้เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม อืม
ที่ใหม่กว่าของกฎที่มีเนี่ยมันก็เป็นแต้มต่อของเราขึ้นมาแต่อย่างน้อยสมมติว่าเครื่องแพทย์เนี่ย
อืม ค่ะ
เราเป็นยังนำเข้ายังเป็นใช้ของนำเข้าอยู่เยอะมาก
อืม
เรายังมีช่องว่างในตลาดที่สามารถทำให้มา
ลดการนำเข้านะ
ลดการนำเข้าได้
เป็นผลิตในประเทศ supply ในประเทศค่ะ
แล้วถ้าเราทำแล้วเนี่ย ครับเราทำแล้วทำได้ดีเนี่ยเราใช้ในประเทศได้ดีแล้วเนี่ยเราสามารถแข่งได้เราก็ส่งออกได้สร้างรายได้ให้กับประเทศได้ตรงจุดนี้
ก็ส่งออกต่อได้ โอ้โหสุดยอดเลยค่ะเรียกว่ามันไม่ได้
ครับ
ง่ายแต่มันก็ไม่ได้ยากถ้ามีการเตรียมพร้อมนะคะแล้วก็กำหนดเป็นเป้าหมายของบริษัทเลยนะคะเพราะว่าอย่างที่พูดว่ามันไม่ใช่สำเร็จแค่บริษัทบริษัทเดียวนะคะแต่มันคือภาพของประเทศด้วยที่ว่า
ใช่
เราได้มีการนำเอาเนี่ยจาก สิ่งเล็กๆน้อยๆนะคะทั้งวัสดุวัตถุดิบที่เกิดจากบ้านเราแล้วก็เทคความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์แล้วก็ทำให้เกิดเป็นมูลค่าทางเศรษฐกิจขึ้นมาได้นะคะโอ้ฟังแล้วดิฉันขนลุก <laughs> ก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับคุณเภสัชกรอดิศรอาภาสุทธิรัตน์นะคะกรรมการผู้จัดการบริษัท Novatech Healthcare จำกัดค่ะจะเห็นได้เลยนะคะว่าเพียงแค่วัสดุปิดแผลเนี่ยนะคะแต่เรียกว่ารวบรวมเอาสารพัดเทคโนโลยีนะคะงานวิจัยอะไรต่างๆนะคะทั้ง biotech nanotech นะคะ chemical tech นะคะและนี่ก็คืออีกหนึ่งนวัตกรรมทางการแพทย์นะคะที่เรียกว่าช่วยสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าไทยค่ะถ้าเราทำธุรกิจในยุคนี้นะคะถ้าไม่อยากแข่งขันด้วยราคาก็ต้องแข่งขันด้วยคุณภาพของสินค้าแล้วก็อย่าลืมที่จะใส่นวัตกรรมลงไปนะคะอย่างผลิตภัณฑ์ของบริษัท Novatech Healthcare จำกัดเนี่ยค่ะนี่นะคะก็คือเป็นอีกหนึ่งผลสำเร็จเลยนะคะที่เรียกว่า สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังของเราในวันนี้แน่นอนค่ะก็บริษัทนะคะที่ได้รับรางวัล PM Award ในปีนี้เนี่ยยังมีนะคะแง่มุมในเรื่องของนวัตกรรมอีกมากนะคะขอให้ผู้ที่สนใจนะคะที่จะหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของการนำเอานวัตกรรมมาปรับใช้กับธุรกิจเนี่ยเข้าไป search ดูได้นะคะที่เว็บไซต์ www.pm-award.com ค่ะในนั้นนะคะจะรวบรวมตัวอย่างของบริษัทที่ได้รับรางวัล PM Award ในปีที่ผ่านมานะคะเพื่อที่จะเป็นแรงบันดาลใจเป็นไอเดียนะคะให้เราไปสร้างสรรค์ต่อนะคะแล้วก็เป็นกำลังใจที่จะช่วยพัฒนาผลิตภัณฑ์ของคุณเองนะคะเพื่อให้ได้รับความสำเร็จเหมือนอย่างแบรนด์ที่ผ่านๆมากันด้วยค่ะก็เรียกได้ว่า โอกาสนะคะมีให้กับคุณอยู่อย่างเสมอนะคะเพียงแค่อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe นะคะ podcast ดีๆจาก DITP ค่ะสร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้านะคะวันนี้ดิฉันนะคะแล้วก็คุณอดิศรค่ะต้องขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
DITP สร้างมูลค่าเพิ่มสู่โลกการค้า ติดตามข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เพิ่มเติมได้ที่ www.ditp-design.com หรือสายด่วน 1169